มาเรื่องนี้กันดีกว่าที่สาวแซ่ดของเรานะคะจะมาพูดคุยกันว่าศัลยกรรมทำอย่างไร
ค่ะ ศัลยกรรมเนี่ยนะคะทำอย่างไรในที่นี้ของนุ้ยก็คือ
หมายความว่า
ทำอย่างไรไม่ให้พลาดทำยังไงให้สวย
อืม
แล้วก็ทำยังไงไม่ให้จน
ถูกต้อง
คือไม่ใช่เอะอะตามตามซื้อคอร์สซื้อคอร์สซื้อคอร์สอย่างนี้
อืม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้
พูดคุยกันเพราะว่าเมื่อพูดถึงศัลยกรรมแล้วเนี่ยนะคะประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูในปัตตภีเหมือนกัน
เอาคุณหมอเก่งๆเยอะนะ
เยอะมากแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยนะถือว่ามีการ recommend นะศัลยแพทย์ไทยของเรานะคะในการไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอวัยวะเพศก็ดีในการจะเป็นแบบว่าเสริมเติมแต่งต่างๆก็ดีมีเป็นแบบว่าเป็นคอร์สเลยนะ
จ้ะ ใช่
มาเมืองไทยอ่ะ
หมอเมืองนอกมายืนตบมือให้หมอไทยเลยนะ Very good very nice very good yeah good good เอาเขายอมรับเขายอมรับ
ทำอะไร ตีทัชดาวได้เหรอ
นอกจาก
เออ
คือเขาอยากจะเขาอยากจะยอมรับเรามากนอกจาก certificate แล้วเขาก็ต้องตบมือให้เราอะเขายอมรับมาบางทีหมอศัลยกรรมที่เมืองนอกก็มาตำหน้าที่เมืองไทยนะ
จริงอ่ะ
You I need to keep เนียง a little a little bit a little bit keep and push up my เนียงโอเค
คุณพี่นะ ทำได้และที่สำคัญเมืองไทยแหละราคาถูก
แล้วอ่านี่ต้อง
ถูกมาก
จริง
ก็อย่างที่สองสาวแซดบอกแหละค่ะ ตอนนี้ใครๆก็แห่มาทำศัลยกรรมในเมืองไทยกันเยอะมาก จนตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางการศัลยกรรมระดับโลกที่ทำรายได้ไปปีหนึ่งกว่า สองหมื่น ล้านบาท โดยเฉพาะการศัลยกรรมแปลงเพศ ซึ่งไทยเรากลายเป็นเมืองหลวงไปเรียบร้อยแล้วละจ้า
คนไข้มาจากทั่วโลกเขามาที่นี่ก็เพราะว่าหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะผ่าตัดที่ประเทศเขาได้เพราะว่าราคามันแพงมากเรียกว่าไม่ต่ำกว่าห้าเท่าอันที่สองเขาดู result เขาเห็นเลยว่าโอ้โห result ก็ดีเหมือนเหมือนกับพวกที่เขาทำที่ประเทศเขาแต่ราคาถูกกว่ากันถ้าเผื่อผู้ชายเป็นผู้หญิงพูดง่ายๆหลังผ่าตัดเนี่ยนะเขาคุณดูไม่ออกหรอกนะแม้แต่ผู้ชายที่เขาแต่งงานเนี่ยบางคนยังไม่ทราบนี่เราจากที่คนไข้เขาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าในในแง่ของน้ำหล่อลื่นต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้มีเทคนิคที่เรียกว่าเราต้องใช้เมือกที่จะเกิดขึ้นจากลำไส้ต้องใช้ลำไส้ที่เข้าไปใส่แต่รูปร่างลักษณะท่าทางความรู้สึกเขาสามารถจะมีความรู้สึกตัวเขาก็มีความรู้สึกได้และที่สำคัญนั่นคือความลึกของช่องคลอดต้องทำให้เขาโดยที่เขาสามารถที่จะไปนอนกับผู้ชายได้ตัดแล้วก็ต้องส่งตามเหมือนกับเราตัดอวัยวะทั่วๆไปเราต้องทิ้งไปเลยก็คือจะมีโรงพยาบาลก็จะมีที่เก็บที่เก็บเขาก็จะไปเผานะฮะนั่นก็คือทิ้งไปเลย มักจะมีคำถามถามไปว่าเอ๊ะตัดมาแล้วเรามาใส่ให้ผู้ผู้ผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ไหมยังทำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นการฝังอวัยวะ
และนอกจากการศัลยกรรมแปลงเพศจะฮอตแล้ว การทำศัลยกรรมอวัยวะส่วนอื่นก็ฮอตไม่แพ้กัน มาดูกันค่ะว่าอวัยวะส่วนไหนที่นิยมทำศัลยกรรมมากที่สุดค่ะ
อันดับแรกให้นุ้ยทายว่าที่ชอบทำศัลยกรรมกันมากเลยที่ฮิตทำกันมาก
ในความรู้สึกของนุ้ยนะ
อืม
ถ้านุ้ยว่าอันดับหนึ่งนะ
จ้ะ
ตา
ตา
ตาสองชั้น
ผิด
เหรอ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตา
ไม่ใช่ตา
จมูก
จมูกเหรอ
แล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยถ้าคนที่เป็นแบบวิวัฒนาการสมัยก่อนที่ยังไม่ดีมากจะโป๊ะมาก
จะโป๊ะจะจะแหลมแหลมเรียวเล็กเชิด
เหมือนเอาแบบอะไรเหมือนเอาชอล์กที่เป็นเหลี่ยมๆยัดก็ไปเป็นสันเลยคือทำจมูกก็คือทำจมูกอย่างนี้แหละสมัยก็จะเป็นสมัยก่อนอ่ะอันดับที่สองคืออะไรรู้ไหมง่ายมากสองพยางค์เร็ว
อืม
บางทีก็เรียกพยางค์เดียว
ฮะ ลำไส้
มาทำศัลยกรรมลำไส้เพื่อให้ใครดู
สอง สองอย่าง
หน้าอก
หน้าอกอ๋อ
ต่างๆน้ำเกลือน้ำอะไรต้าไรเออ
เออ อะไรตา
อันดับสามนั่นแหละก็คืออย่างที่นุ้ยบอก
ตาเหรอ
ตา
ไม่แต่นุ้ยว่านะทำจมูกกับทำหน้าอกเนี่ยมันเจ็บมากนะทำไมคนทำกันเยอะอะ
อยากสวยไงอะเอานี่นี่แต่จริงๆคนทำหน้าอกเนี่ยเข้าใจนะบางคนทำเพื่อที่เวลาจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ
หรอ มันเจ็บมากๆเลยนะ อ่าใช่ใช่
อันนี้ต้องดูที่เจตนาดูที่จุดประสงค์ถูกป่ะก็ต้องมีว่าเออเราไปทำงานหรืออยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆเดินแบบอะไรก็ว่าไป
อืม ด้วยความที่ตามันมีการทำหลายอย่างแล้วก็มันเป็นอะไรที่ง่ายเร็วใช้เวลาไม่นานก็นึกว่าตาจะทำเยอะไงแต่ปรากฏเป็นอันดับสามเหรอ
ใช่ แต่บางคนก็ทำเยอะทำไปทำมาหน้าเหมือนไลออนคิงไงไม่รู้ <laughs> ลึกตาลึกเบิกโอ้บางทีมัน
เบอร์เกินไปไงเหรอ เพราะฉะนั้น คนไทยในในประเทศไทยถ้าถามไปถามเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมอันดับหนึ่งคือทำจมูกมากที่สุด
จ้ะ จ้ะ
สองคือหน้าอกสามคือตาอืม
ตาใช่ แล้วก็มีอีกคือเวลาทำเนี่ยนะเขาก็ต้องมีแบบแหมมีไอดอลของเขามี
reference
reference มีไอดอลอยากสวยเหมือนพี่นุ้ยอยากมีปากเหมือนพี่อ้นอย่างเงี้ยปากเนี่ยมีไฝรอบปากอย่างเงี้ยคุณหมอช่วยทำ
ไม่มีเลย
permanent จุดให้หน่อย
เออจริง
เมาดีก็ฉันพูดเก่งอ่ะมานี่
เออเออ
ก็นี่จะเป็นการจัดอันดับไอดอลของสาวๆที่เวลาไปทำศัลยกรรมแล้วก็อยากจะสวยเหมือนคนนี้คนนี้
ใครใครใคร โอเค
ซึ่ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะอยากจะสวยเหมือน
คุณอ้ำพัชราภา
นี่เป็นเป็นอันดับต้นเลย
แน่นอน จริงๆอันดับสอง
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ทายว่าไม่เหมือนใคร สิบสามเปอร์เซ็นต์
ปอยติชดา
อยู่ในโอ้โหแสดงว่าฉันทำเหมือนมาก ค่ะพี่นุ้ยมีคนอยากเหมือนปอยเยอะ
เสียงเหมือนมาก
วันนี้ปอยตามเอาน้ำมันเบรกแล้วรถฉันอยู่ อาศัยเปลี่ยนรถเรื่อยๆให้ปอยตามไม่ได้
แขน แขน
แซวเล่นอยู่วงการเดียวกันแหม่แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือน
อยากเหมือนใคร คุณนุ่นวรนุชอันนี้เขาสวยจริง
หรออ๋อสวย
อืมหล่อนไม่ติดเลยไม่มีใครอยากสวยเหมือนนุ้ยเลยอะ
เป๊ะเป๊ะ แปลกไปบ้าง
สวยบ้า คือทำไปแล้วต้องไปโดนเส้นประสาทอะไรถึงจะเหมือนนุ้ยอะ ก็ไม่อ่ะอันดับแรกก็คือคุณอ้ามอันดับสองก็คือน้องปอยแล้วก็คุณนุ่นวรนุชแล้วก็อื่นๆก็คืออยากเหมือนชมพู่อารยาเหมือนพลอยเชอร์มานว่าไป
อ๋ออืมนะ
นะจ๊ะ
ก็แน่นอนแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราอยากสวยเหมือนได้แต่มันก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเราเหมาะไหมพื้นเราเนี่ยไปได้ไหมหรือว่าต้องไปหาคุณหมอที่มีจรรยาบรรณจริงๆนะ
อืม จริง โอ้โอ้โอ้
ไม่งั้นเขาก็หลอกเราว่าได้ได้ได้เหมือนออกมา
ทำทำซื้อเลยแสนสองเนี่ยเดี๋ยวใช่เลย
เออ ออกมาเหมือนแต่ไม่เหมือนล่ะ
เนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
อืม
อันนั้นน่ะธรรมดาไปเพราะว่าเป็นในประเทศ
จ้ะ
มีแบบระดับโกอินเตอร์ด้วยน้องนุ้ย
อ๋อโกอินเตอร์อ๋อใช่ใช่ใช่
อยากจะสวย นี่เขาประเทศอะไรที่ฮิตทำศัลยกรรม
เกาหลี
อ่านี่พี่มีตัวอย่างมา
แต่เกาหลีนี่เขาเน้นเป็นอวัยวะเลยนะ
จริง
ใช่ไหม
เช่นถ้าจะไปทำตา
ตาต้องเหมือนใคร
ตาก็ต้องเหมือนคิมแตฮี
อ๋อ
คนนี้เป็นไงล่ะ
ตาสวยเหมือนแมวเหมือนแบบว่าตาเฉียวๆแต่บางมุมก็แอบหวานเหมือนกัน
ต่อไปก็ถ้าเป็นจมูก
จมูกเหมือนใคร
เหมือนใครพูดสิ
ฮันกาอิน
ฮันกาอิน
ฮันกาอินน่ารักอันนี้คือจมูกเหมือนฮันกาอิน
จ้า
ลามไปยังปาก
อาปากต้องเหมือนใครล่ะอันนี้จะต้องไปทำเดี๋ยวนี้
ปากเหมือน ซองเฮเคียวคนนี้นี่คือนางเอกฟูลเฮาส์ไงแล้วพี่อ้นสนใจไหม
โสนหน้าเพราะ
อยากเปลี่ยนไหม
อยากเป็นอ้นคนใหม่อ่ะ
เอออ่ะได้งั้นรายการสาวแซ่บของเราจัดให้
ใช่ไหม จ้า
นะเรามาดูกันคุณผู้ชมหน้าพี่สี เรามาดูกันคุณผู้ชมหน้าพี่สี
อุ้ยสวยเนาะ
สวยไหม
สวยอยู่แล้วนะพูดถึง
งั้นเดี๋ยวเราจะเอาคิ้วกับตา
ค่ะ
ของคิมแตฮีและจมูกของฮันกาอินและที่สุดเลยคือปากอันอวบอิ่มของซองเฮเคียวค่ะ
โอ้ยอยากสวยแล้วว่า
นี
เอามารวม่เร็วๆเอามารวมเร็วๆ
ตาจมูกปากของซุปเปอร์สตาร์เกาหลี
เร็วแล
มาร้วมใส่พี่สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ว ฉันสวยชัวร์ คุณ เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่คิมแตฮีจริงเหรอ
นี่
หล่อนเบลตามหม่อมเอ็มมาหรือเปล่า
จมูกมาจมูกมา
จมูกฮันกาอิน
ฮันกาอิน
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ นุ้ย โชคดีจังเลยที่ไม่ไปทำจริงอะ ตายแล้วหน้าเหมือนวัวเดี๋ยวก่อน ปาก ซองเฮเคียวเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหมือนล้มมอไซค์มาแบบวันแรกหรือวันที่สอง <laughs> เหมือนแผลยังไม่เข้าที่อ่ะ เหมือนรถไปฉาบกับรถเก๋งมาบน
เฮ้ย
เธอดูดีปากเหมือนเอาเอาไปสีกับฟุตบาทแหละแล้วก็ นุ้ยพี่อยากเป็นตัวเองอ่ะ
พี่ฟอยดีกว่าเนอะ
before ดีมาก after หนักมาก after เหมือนกับแบบว่าคือขับรถไม่
ไม่แต่ถ้าเกิดจมูกซองเฮเอ่อจมูก ฮันกาอินอย่างเดียวอะ
จมูกก็ไม่เอาเธอเธอดู after เหมือนฉันขับรถแล้วไม่เบลมา แล้วชนตอม่อมา เอาเป็นว่าอย่างนี้เนี่ยนะคะเราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดผู้หญิงผู้ชายทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเองนี่คุณหมอบอก
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในเรื่องราวของสวยอย่างไรไม่ให้กระเป๋าแฟบ
เออ
งบประมาณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
จ้ะ
เรื่องราวของศัลยกรรมนะคะของถูกและดีเกี่ยวกับศัลยกรรมไม่มีในโลกนะ
ไม่มีไม่มี
นุ้ยนี่เลยค่ะมีการไปหาข้อมูลมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นเมนูเลย
สวยตั้งแต่หัวยัน
เป็นยังไงอะไหนเธออ่านให้ฟังสิ
นี่มีแก้ไขยิ้มเห็นเหงือก
ฮะ
ยิ้มแล้วเห็นเหงือกนี่หรอ
แล้วยิ้มแล้วไม่เห็นเหงือกทำไงอะเห็นนะเห็นนะ
ไม่เห็นบางคนเห็นเขาอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าฟันเขาเล็กไงแล้วเหงือกใหญ่
เหมือนยิ้มอย่างงี้ไง
เออยิ้มแล้วเราก็เลยทำได้เท่าไหร่เท่าไหร่
เออเขาอาจจะทำ
ยิ้มเห็นเหงือก
หมื่นหก
โอ้ตาย
มีเอาหน้าอกออกด้วยนะถอดหน้าอกเสริมออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วเอาเข้าไหมราคานี้หรือออกอย่างเดียว
เอาออกอย่างเดียวพักหนึ่งคืนสองหมื่นห้า
หูยเอาออกก็แพงเห็นปะล่ะ
มีดึงคอนี่นี่นี่
ดึงคอยังไง
แปลงเพศจากหญิงเป็นชาย
ผู้หญิงแปลงเป็นผู้ชาย ผู้หญิงแปลงผู้ชายเนี่ยที่หนึ่งไม่ค่อยได้ผลดีเหมือนกับยังห่างไกลกับความจริงเยอะผู้หญิงเป็นผู้ชายโอ้โหคุณคุณทำผ่าตัดเป็นสิบครั้ง ผู้หญิงเห็นพับเนี่ยแผลเป็นเต็มตัว เอาว่าเพศของเขาที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่มีความรู้สึกความรู้สึกไม่เหมือนกับของผู้ชาย
คือว่าอย่างนี้นะคะที่เรามานำเสนอแบบนี้ไม่ได้ว่า
นี่แหละ
ไม่ได้ว่าจะสนับสนุนให้ทุกคนแห่แหนไปทำนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้ออีกหนึ่งทางเลือกที่เรานำมาหยิบยกมาคุยกัน
ไม่ได้บอกอย่างนั้น ในเรื่องราวของสตางค์ว่าดูซิราคามันตั้งเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนเวลาที่จะไปทำศัลยกรรมสิ่งที่ควรคิดให้หนักก็คือว่าสถานที่นะคะแล้วก็แพทย์เพราะว่าเวลาเดินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคลินิกก็ดี
ใช่ จ้ะ อืม
นะคะแม้ว่าคุณผู้ชมจะเข้าไปแบบแค่ยิงเลเซอร์นะก็ต้องดูแล้วว่าแพทย์ที่ประจำเนี่ยมีใบประกอบโรคศิลป์หรือเปล่า
อ่ะอันนี้สำคัญนะอืม
สำคัญไม่ใช่ว่าเป็นหมอทงหมอเถื่อนคุณสามารถที่จะนำเลขใบประกอบโรคศิลป์ตรงนั้นที่เห็นเนี่ยที่จะเป็นพื้นสีน้ำเงินที่คุณหมอจะถ่ายหน้าตรงๆแล้วเป็นพื้นสีน้ำเงินอันนั้นเนี่ยไปเช็คในเว็บไซต์ก็ได้
จ้ะ เอาเช็คได
ใช่ห้รือว่าถ้าไม่แน่ใจนะคะโทรไปปรึกษานะคะเป็นสายด่วนระบบบริการสุขภาพนะคะโทรถามได้เลยเป็น call center ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า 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 หวังว่าถ้าเป็นคนที่ชมสาวแซ่บแล้วเนี่ยจะสวยแบบพอดีพอดีหรือว่าสวยจากเสน่ห์ของตัวเองอืมนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆนะคะจาก
ใช่ค่ะ
Moschino ค่ะ issue dot com และ Final Tree ค่ะ
ใช่แล้วค่ะติดตามเราสองคนนะคะทุกๆวันพฤหัสมีเรื่องแซ่ดๆมาให้แซ่ดกันทุกสัปดาห์
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราสองคนสาวแซ่ดลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ